สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาการองอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มาแล้ว
อร่อยสุด
โอ้
มาก
โอเคนะ
ไปนะ
ขออีกนิดได้ไหมคะ
อาวินจ๋าวันนี้มาร่วมงานกับ Nespresso
ครับผมก็
กับคอลเลคชันใหม่
ใช่ครับ Taste the Summer Smoothie นะครับ Taste the Summer นะครับ with Nespresso นะครับผมก็เป็นจริงๆต้องขอบคุณ Nespresso มากครับที่ไว้วางใจทั้งแบรนด์ผมด้วยแล้วก็ตัวผมด้วยนะครับที่ให้มาในงานวันนี้นะครับ
ให้ยืม insert
โอ้โห มันจะจังหวะมันจะพอดีอะไรขนาดนั้น
<laughs> โอ้ย
ครับผมแบรนด์สุรีครับฝากด้วยครับ
เห็นไหม สุริมันเลิศจริงแล้วเราชอบชื่นคอกาแฟอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเราเป็นสายกาแฟอยู่แล้วครับก็เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟทุกวันคือตื่นมาเนี่ยก็คือจะต้องสั่งกาแฟหรือว่าทำกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะกินอีกแก้วหนึ่ง
กับคอลเลคชันใหม่เขาก็มีความ summer ขึ้น
ใช
มี่ทั้งแบบเครื่องแบบนี้เรา
ใช่ครับ
ชื่นชอบยังไงบ้าง
คือจะเป็นการ collab ระหว่าง Nespresso กับ Pantone นะครับแล้วก็
เอ้ย
collab กับ Souri ด้วยนะครับผมก็จะเป็นมี2รสชาติหลักๆครับก็คือ Sunny Almond นะครับผมแล้วก็มี Coconut Tropical ครับ
นี่ถ้ากินกับสุริก็คือเลิศ
ใช่ เลิศมากสุดๆ
<laughs> ฝากแฟนๆ
<laughs> เพราะว่า2รสชาติของ Nespresso ที่ทำมาเป็นของคอลเลกชันนี้ครับเรา develop รสชาติใหม่ของ Souri ด้วยเพื่อมา pairing กับตัว Nespresso เลยครับ
ซึ่งมันเลิศจริงได้ลองแล้ว
เป็นไงฮะ
อร่อย
feedback
เอาฝากแฟนๆฝากแฟนๆของ Nespresso
ได้ครับ ครับผมได้ครับฝากด้วยนะครับแฟนๆกับ
หน่อยลูก
Pop Up Store ที่นี่นะครับที่ Central World นะครับของ Nespresso นะครับก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับ
นี่ล่าสุด
ครับ
dance ค่ะ dance comeback นะ
ได้
ค่ะ dance comeback เป็นไงบ้าง
<laughs> ครับผมก็ตื่นเต้น
เออ
เป็นอีกงานหนึ่งที่เราตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเป็นงานเหมือนเป็นงาน festival ครับก่อนหน้านี้เราจะไปแบบงานของเราเป็นคอนเสิร์ตของเราอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นแบบศิลปินรวมๆเราก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่ครับ
อืม อ่า เออวินเขากล้าวใจเป็นแฟนนะแบบว่า
ก้าวใจเหรอ
step คุณ step ขา dance ไงขา dance
<laughs>
วินเมธวิน comeback แล้วไง
ครับผมก็ต้องซ้อมอีกเยอะต้องฝึกอีกเยอะครับผม
เออมันเป็นไงบ้างแบบว่านานๆทีได้แบบว่า
มันก็จะเก่งๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะนับตรงจังหวะหนึ่งสองสามอยู่ในใจอะไร <laughs> ใช่เพราะมันแบบว่ามันตื่นเต้นมากพอขึ้นไปแล้วแบบพอเรายิ่งรู้ว่าแบบโอเคงานเนี้ยมันจะมีเต้นอ่ะ
เออ ต้องนับ เออเออ ใช่ใช่
มันยิ่งแบบตื่นเต้นกว่าเดิมใช่ครับ
หรอ เขา
ตอนรับล่ะคะคือเขาบอกว่าต้องมีเต้น
อะไรนะครับเราก็นับเลยหนึ่งสองสามตั้งแต่ใต้เวทีจนขึ้นมาครับ
<laughs>
มีลืมทงลืมท่าบ้างไหมพี่วิน เอ๊ะ
โอ้โหไม่เหลือครับ
ไม่เหลือ
แล้วเรา mix มั่วเลยครับบนเวที
เออ
เนียนเนียนไปเนียนไป
เอ้ยแต่ด้วยแต่ skill เราก็คือเอาตัวรอดได้
คนดูดูไม่ออก <laughs> เอาตัวรอด
เออ
อะไรนะครับ
งานหน้าอีกไหม
โอ้ย
โอ้ย
พักก่อนดีกว่าครับผม
เอาเบรกบอกผู้จัดการเบรกงาน dance แล้วเหรอ
งาน dance เดี๋ยวขอซ้อมอีกนิดนึง
<laughs>
แต่แฟนๆในทวิตเตอร์คือชอบ
เออ
โฟกัสทั้งแบบ
หรอ
ใช
ครับ
่
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอย
เออ
support เราตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราหรือว่าจะเป็นงาน
เออ
festival ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับมีแฟนต่างชาติด้วยทั้งแฟนไทยแฟนต่างชาติเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนครับ
เฮ้ยแต่เราต้องไป up ต้องแบบ skill เราต้อง เพิ่มเลเวลแล้วใช่ไหม
ต้องเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะฝึกท่องไปจากบ้านเพราะนั้นแบบว่าท่อง1 2 1และ2และ3อะไรอย่างเงี้ยมันยังงงอยู่ไงเออมันนับจังหวะอยู่
แค่ขยับตัวเป็นแฟนก็ happy ละ
ก็กรี๊ดแล้ว
อ๋อครับก็
รู้สึก
ครับ
เออรู้สึกไหมว่าตัวเองแบบเฮ้ย up level มาอีกเป็นวินเวอร์ชันอีกเวอร์ชันนึงละ
ก็ถ้าไม่มีเต้นนะ <laughs> ก็ตื่นเวทีน้อยลงดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบอยาก
เออ
enjoy แล้วก็อยากส่ง
เออ
energy บวกๆให้แฟนๆ
อ่า
เราให้คะแนนการเต้นเราเท่าไหร่
ทำไมพี่ขยี้จังเลยเนี่ย ผมคิดว่าจะไปเรื่องอื่นซะแล้ว
พี่ไม่ตั้งใจ
ไม่จบด้วยเหมือนวนอยู่ตรงนี้กลับมาผมพยายามไปส่งออกไปข้างนอกมาอีกแล้ว ไป
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับผม ผมให้10เลย
เออ
เต็มร้อย
เลิศ <laughs>
เราก็พัฒนาอีกครับก็เรียนเต้นอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
เดี๋ยวเราดูซิงเกิลหน้าเนาะอาจจะแบบอินอีกเนาะวินเนาะเราเริ่มไงเราเริ่มจาก
ยังอีก
ก่อน
ยัง
เออ
เอออ่ะเปิดตัวหนังล่าสุด
เรา ใช่ครับเปิดตัวหนังครับ
อันนั้นก็แบบเฮ้ยกระแสตอบรับดีมาก
ใช่ตอบรับดีมากครับก็คือทุกคนชอบมากทุกคนแบบว่าตอนแรกก็ดู trailer ก็อาจจะยังแบบไม่มีภาพในหัวว่าเออหนังมันจะเป็นแนวไหนแต่ว่าทุกคนที่ไปดูก็บอกโหสนุกมากแล้วก็แบบรู้สึกอินกับบทมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับกับเรื่องราวครับก็อยากจะชวนเชิญทุกคนไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ
เออ เออ
Under Parallel Sky ครับ
แล้ววินได้เป็นหลายคนใช่แหละเอ้ยไม่ใช่หลายคนหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบใช่ครับ
หลายรูปแบบมาก
เป็นรูปแบบใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนแน่นอนครับ
เออ แบบอู้เละสุดก็มีนะคะ ใช่ไหม
<laughs> อะไรนะ
แบบว่าสภาพหลายๆสภาพที่
ใช่ครับหลายๆลุค
คนที่ไม่นึกว่าวินจะเป็นไปได้อย่างนี้เออ
ใช่ครับก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปรับชมครับ
โอ้ challenge ตัวเองอยู่นะกับโปรเจกต์นี้เหมือนกันเนาะ
challenge มากเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยากมากๆคือหนึ่งคือแบบเรื่องภาษาเลยเป็นภาษาอังกฤษแบบแทบทั้งเรื่องเลยอย่างเงี้ยแค่ภาษาไทยเราก็ไม่รอดแล้วอะ <laughs> เราก็รู้สึก พอเป็นภาษาอังกฤษอีกเราก็ยิ่งแบบต้องทำการบ้านหนักมากๆแล้วก็แบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มทุกคิวเลยที่แบบว่าเราต้องเข้าซีนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องของ acting ด้วยเป็นบทบาทที่เรายังไม่เคยรับแล้วก็ยังไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน
โอ้แล้วเพิ่มฐานแฟนคลับศิลปิน
ใช
ทางเอเชีย่ก็อีกเยอะเลย
ใช่ครับก็ฉายทั้งหมด8ประเทศครับยังไงแฟนๆที่อยู่ในประเทศต่างๆก็สามารถรับชมได้เลย
อืม
พอมันเป็นเรื่องแรกอะค่ะมันภูมิใจแค่ไหนวินเรื่องแรกใน part ที่ได้ร่วมกับ
ระดับเอเชียอย่างนี้
โอ้ภูมิใจมากครับก็เป็นหนึ่งความฝันของผมเลยที่ผมบอกตลอดว่าแบบผมอยากร่วมงานกับศิลปินต่างชาติแล้วก็เป็นโปรเจกต์ international ครับวันนี้ก็เหมือนเราสำเร็จไปแล้ว1โปรเจกต์อะไรครับก็ดีใจมากๆที่ feedback ดีแล้วก็ทุกคนที่ไปรับชมชื่นชอบจริงๆ
อืมหลังจากนี้จะมีอะไร ที่เป็นแบบว่า global ให้เราได้เจออีกไหม
อ๋อก็รอติดตามรอติดตาม
เก็บ เซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆอีกหรือเปล่า
รอติดตามดีกว่าครับจริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เหมือนกันที่อุบไว้ก่อนครับ
มีแน่นอน พรุ่งนี้เลย
อ่ะเร็วไปไหม
<laughs> โอเค
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะวิน เอ็นดู
โชว์เต้นเป็น
มายังอีก
พี่วินโชว์เต้นเป็น insert ได้ไหม
ยัง
ยังอีก ยังอีก
เต็มร้อยแล้วก็ยัง